สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมแล้วก็ทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีการอัปเดตมาใหม่นะครับอ้อลืมบอกไปนะครับผมก็เกมนี้ให้บริการมาแล้วนะครับผมเปิดให้บริการมาแล้ว สอง ปีนะครับผมก็เพิ่งมาอัปเดตภาษาไทยเข้าเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมก็เมื่อวานมีการอัปเดตใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีระบบอ่า multiplayer นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไม่สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมก็เลย ไม่ได้เอามาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าระบบต่างๆกันก่อนนะครับผมก็อันนี้เป็น ของขวัญนะครับผมก็ผมเล่นมานานแล้วนะครับ รหัสนี้นะฮะ อ่าก็เดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับไอตามจุดต่างๆครับ อู้เสียงดังไปนะครับผม ลดเสียงก่อนนะ อ่าลดเสียงเกมก่อนนะครับผม อ่าเข้าไปที่ ตัวเลือก โอเค ระดับเสียงนะครับ อ่ะลดลงอีกนะครับผม อ่านี่ฮะผมปิดเสียงเพลงไปแล้วนะครับผมใน อ่า ในเกมนะครับผม ก็กลัวลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะปิดไปเลยนะครับผมอ่าแค่นี้แล้วก็เข้าไปที่ฝึกพิเศษนะครับ อ่านี่ครับผมก็เอามาเอาตัวละครมาฝึกนะครับได้นะครับผมจะได้รับอ่าเหรียญนะครับผม นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวลองกดไปที่ กล่องของขวัญนะครับผมอ่านี่ฮะ ส่วนระบบการเล่นนะครับผมกดไปที่ Battle นะครับนี่ฮะผมก็เล่นมานานแล้วนะครับผมอ่าไปที่ League Battle เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นการจัดอันดับนะครับ อ่าหรือ อ่าที่เรียกง่ายๆก็คือนะครับผมลงแรงนะครับผมเหมือนพวก อาร์ วี อะไรพวกนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นการเล่นแบบลีกนะครับ โอเคกดกับกดกลับไปที่หน้าหลักนะครับผมแล้วก็กดไปที่โซโซโล่นะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมอ่าถ้าเราอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับผมเราก็สร้างนี่เลยครับผม Friend Battle นะครับผมอ่าอันนี้ฮะกดเข้าไปเลยนะครับผมมีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับลืมบอกไปนะครับผม นี่ฮะเราก็กดสร้างทีมไปนะครับนี่ฮะ ก็เลื่อนลงมาครับผมนี่ฮะ เราก็ใส่รหัสอ่าห้องไปนะครับผม นี่ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ กดสร้างทีมไปเลยนะครับ นี่ครับผมแล้วก็รอให้เพื่อนเข้ามากันนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะชื่อผมอาจจะแปลกไปนิดนึงนะครับผมรัฐทุยนะครับผม ก็จัดทีมได้นะครับผมนี่ฮะใส่ ไอ ดี เพื่อนเข้ามานะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ แล้วก็วิธีแอดเพื่อนในเกมนะครับ กดออกไปครับผมถอนตัวแป๊บหนึ่ง ถอนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ฮะผมกดขีดสามขีดด้านบนขวาเลยนะครับแล้วก็ตรงคำว่าเพื่อนตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ ก็อ่าตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่เขียนไว้ว่ารายชื่อเพื่อนรายชื่อถุยรายชื่อนะครับผม รายชื่อนะครับผมอ่ารอตอบรับนะครับผมอันนี้ก็ อ่าคนที่เราแอดไปนะครับผมก็ รอให้เขาตอบรับนะครับผม อ่านี่ฮะ เอ้ยไม่ใช่สิตรงนี้อ่าสำหรับคนที่แอดมานะครับผมอ่า คนอื่นแอดเรามานะครับผมจะขึ้นตรงนั้นนะครับผมโอเคอันนี้ก็ใส่ ไอ ดี เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนนะครับผมคัดลอก ไอ ดี แล้วก็ ส่งมาทางแชทนะครับผมนะครับผมโอเคหรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับอ่านี่ฮะก็เดี๋ยวเรานะครับผมไปเล่นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเล่นแบบลีกนะครับลีก battle นะครับผมอ่านี่ฮะเริ่ม battle เลยนะครับ อ่านี่ครับผมก็ดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะครับนี่ครับมาแล้วนะครับ ก็ฝั่งเรานะครับผมจะมี อ่า ทั้งหมดสามคนนะครับผมก็รวมกับผมนะครับผมเป็นสี่คนนะครับก็เหมือนฝั่งเขานะครับผมอ่ามีผู้เล่นทั้งหมดอ่า แปดคนนะครับผม รวมในอ่ารวมทุกทุกฝั่งนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับพลังโจมตีคือทางไอ ฝั่งทางผมนะครับพลังโจมตีฝั่งทางผมก็ เก้าหมื่น นะครับฝั่งเขาก็ เก้าหมื่น นะครับ ฝั่งศัตรูนะครับผมโอเคก็นี่ครับผมมาแล้วนะฮะน่าเล่นมากเลยครับผมเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ นี่ โอเคก็รอคนอื่นก่อนนะครับผมอ่า นี่ครับผมมาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวเกมอ่าเล่นออนไลน์นะครับ ถ้าใครไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เข้าเล่นไม่ได้นะครับ ไฟล์ไฟล์อ่าไฟล์เกมนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิกนะครับ ก็เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อู้ อืมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอ่า ไอ้ท่ามันจะมันต้องเรียกยังไงครับผมอ่า เพราะว่าอืม ชื่อแต่ละ ชื่อแต่ละท่านะครับผมท่าต่อยนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เคยดูอืมซีรีส์ของ One Piece นะครับผมก็ สังเกตได้ว่านะครับผมจะท่าต่อยนะครับของ ลูฟี่หรือว่าแต่ละตัวละครนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับ อู้ อ้าวแข็ง <laughs> โอ้โหเหลือเชื่อครับผมลอยอยู่ เออลงแล้วครับ เอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยครับ นี่ เอ้ยวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหนครับ อะไรเนี่ย ฟันฟันโอ้โหโดนต่อยตายเลยครับท่านผู้ชม เหมือนว่าฝั่งผมจะไม่สู้นะ เออ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนครับ วิ่งไปไหนครับ โอ้โห โดนแช่แข็งก่อนนะครับท่านผู้ชม โดนแช่เย็นนะครับ ดูมือดิครับ ยืด มือแบบมือแขนยังแขนยังยืดอยู่เลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ มา อ้าว เพื่อนต่อยล้มก่อนนะ อะไรวะนั่นล่ะ เออ สวยดิครับ เฮ้ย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 ตายตาย โอ้โห กากมากเลยครับ ตัวละครผมอะ ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ โอ้อย่ายึดธงไปหมดดิ แล้วผมก็แพ้หรอก ยึดธงคืนนะครับผม ในการเล่นนะครับผมจะเป็นการเก็บธงนะครับ ก็เหมือนเก็บคะแนนนะครับท่านผู้ชม เออ อ้าวฟันไม่โดน ฟัน ฟันไม่โดนเหรอ ขอธงคืน โอ้โห โดนอะไรครับเมื่อกี้ ตายเลย โอ้โห จบเกมแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> ถือว่าเป็นเกมที่เอ่อเสียเปรียบมากเลยนะครับผม ก็สู้ไม่ได้นะครับ ก็จบแล้วนะฮะ นี่ฮะ ก็ระบบทั้งหมดครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมอ่า One Piece Bounty Rush นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมก็เป็นการเล่นเก็บอ่าคะแนนลีกนะครับ นี่ฮะ ก็จะได้เหรียญมานะครับผม ได้โบนัสนะครับผม อะไรต่างๆมาเยอะมากเลยนะครับ อ่า ก็ส่วนตัวละครนะครับผมจะมีการอัปเกรดด้วยนะครับ สามารถอัปเกรดตัวละครให้อ่าเก่งยิ่งขึ้นได้นะครับ ด้วยการนะครับผมกดเข้าไปที่ตัวละครนะครับ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมตัวละครทั้งหมดของผมนะครับผมนี่ฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เราอยากจะเล่นตัวไหนนะครับผมเราก็กดไปที่การแก้ไขปาร์ตี้ครับบนข้างบนนะครับผมข้างบนนี่นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับผมเราก็เลือกเอาตัวละครที่เราอยากจะเล่นลงมาครับผม อ่า ส่วนอ่าสมมุติว่านะครับผมอยากจะเล่นอ่า ไคโดนะครับผมตัวนี้นะครับ ชื่อว่าอ่าไคโดนะครับผมก็เอาลงไปนะครับผมลากมาตรงนี้เลยนะครับ อ่านี่ฮะก็กดตั้งค่าเลยครับอ่านี่ครับ ส่วนอ่า อีกตัวหนึ่งนะครับผมอยากจะเล่นมาโก้ใช่ไหมครับผมก็ลากมาครับผมแล้วก็กดตั้งค่าไปนะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผมใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นนะครับ สนุกมากเลยนะครับ ก็เป็นเกมที่ติดมือถือผมไว้นานแล้วนะครับผมก็ อ่า นะครับผม ดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับผมก็คลิปนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับ เปลี่ยนกลับก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับผม ส่วนข้างล่างนะครับ อ่า จะเป็นการ อืม อ่า support นะครับ จะเป็นตัวละคร support นะครับ เราสามารถดึงลงมา อ่า เราสามารถลากมาไว้ข้างล่างได้นะครับผม พลังโจมตี อ่า สองตัวข้างบนนะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นคูณสองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ระบบคร่าวๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ อ่า ส่วนกาชานะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ดาวน์โหลดมาใหม่เลยนะครับ กดเข้าไปที่กาชานะครับ อ่า มันจะมี อ่า ตั๋วกาชานะครับผม ให้เราสุ่มเล่นฟรีเลยนะครับ สุ่ม อ่า หาตัวละครนะครับ โอเค สุ่มตัวละครนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนภารกิจนะครับผมก็นี่ประมาณนี้นะครับผม ก็อ่านแล้วก็ทำ อ่า ภารกิจได้เลยนะครับ ก็เล่นสนุกมากเลยครับเกมนี้ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใน อ่า ปลายปีนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตภาษาไทยมานั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับผม เมื่อวันก่อนนะครับผมก็มีการอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับ สามารถเล่น อ่า ในโหมด Multiplayer ได้แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ